สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะทุกคน หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันมากๆ วันนี้เราก็จะกลับมาในชุดตำรวจของเรานั่นเอง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำภารกิจเราต้องไปเติมพลังก่อนนะทุกคน โอเคเราจะไปเติมพลังกับพุทธกองของเราอยู่นะทุกคน เราคือหมวดส่วนผู้ชายคือพุทธกองนะทุกคน เราขอตั้งให้ตัวเองก่อนนิดนึงนะ โอเคเราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะทุกคน โอเคมากินข้าวก่อนเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจ เพราะว่าถ้าไม่เติมแรง เอ๊ะ ถ้าไม่เติมพลังก็น่าจะโดนมันฆ่าไปก่อนนะ พุดกองคือไม่กินข้าวเลยเหรอ เดี๋ยวไม่มีแรงไปฆ่ากับพวกโจรที่มันไปปล้นร้านค้านะ โอเค กินเท่านี้พอ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่สอนอนะทุกคน พุดกองมา เอ้า พุดกอง โอ้โห ติดบั๊กอีกแล้ว ยังจะกินอยู่นะเนี่ย โห โอเค เราก็มาถึงสถานี เดี๋ยวเราจะสืบสวนว่าพวกนั้นมันอยู่ทางไหน แล้วก็มาเริ่มภารกิจกันเลย หนึ่ง สอง สาม เลเวล 1 โอเคทุกคน มันน่าจะอยู่ที่คาเฟ่ เขาบอกว่าอยู่คาเฟ่นั่นไง เรามีปืนด้วย โอเค คนมันไปแล้ว โอ้โห นี่ อียะ เน่ เอ้า ทำไมไม่โดนเนี่ย ตายแล้วทุกคน มันตายแล้ว ต่อไปเค้กช็อป นี่ไง มาแล้วเราต้องรีบ โอ้โห ตายง่ายมาก เหลืออีกประมาณ 5 ต่อไปซากุระคลับ ทางไหนเนี่ย ทุกคนเราเจอมันแล้ว มันอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห เดี๋ยวได้แกพรางตัวเก่งนักใช่ไหม จ้ะ พรางตัวเก่งซะเหลือเกิน ต่อไปที่ไหนเนี่ย ต่อมามาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคน นี่ เหลืออีกสามตัวมันอยู่ทางไหนเนี่ย อ้าว เราเผลอไปยิงเธอคนนี้นี่เอง ต่อไปทาโกยากิช็อป น่าจะอยู่ เฮ้ย นายจะหนีไปไหน ฉันคือตำรวจมือหนึ่งของเมืองนี้เลยนะ อ้าว ทำไมไม่โดนเนี่ย มีแต่คำพูดนะ ไม่ใช่ตำรวจมือหนึ่งของจริง โอเค ต่อไปซูชิบาร์ทุกคน ตรงไหนซูชิบาร์ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราจะขอวาร์ปไปตรงนั้นเลย มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ้าว เดี๋ยวขอดูแผนที่ เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เรามาเจอมันแล้ว โอเค แกจะหนีไปไหน โอ้ย พุดกองทำไมมาบังเนี่ย โอ้โห นึกว่ายิงใส่พุดกอง ไม่งั้นเราตายแน่ โอเค อีกหนึ่ง น่าจะอยู่ตรงแยกสวนสนุกใช่ปะเนี่ย โอเคทุกคน มันอยู่ตรงนี้ อุ๊ย ทำไมมันไม่โดนรถชนวะ แหม ตายยากซะเหลือเกิน กระสุนจะหมดอยู่แล้วเนี่ย Yes ทุกคน เราทำภารกิจสำเร็จแล้ว โอ้โห ได้เงิน 20,000 เลยเหรอ เพิ่งรู้จริง คือแบบใครที่ไม่รู้วิธีเอาเงินแบบ ที่แบบไม่อยากให้มันแบบหาง่าย เราลองมาทำภารกิจของตำรวจดูนะ คือมันคุ้มมากนะ เอาจริง ภารกิจของเราก็สำเร็จแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย